ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจัด LAW บุกให้น้องๆอีกหนึ่งคลิปฮะซึ่ง LAW บุกในยุคนี้นะครับผมเล่นยังไงก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกัน boost 3เลยทีเดียวนะครับผมไม่ใช่ boost 3ธรรมดานะครับก็เป็น boost 3แบบว่า44เลยนะ มันตันที่52อะแต่เขาไป44แล้ว damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมใครชอบตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูฮะสำหรับคลิปนี้ ใครคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เป็น LAW บุกในยุคของโรเจอร์นะครับผมก็ตบได้ทุกตัวผมให้ตัวนี้เป็น No one ในยุคนั้นเลยทีเดียวนะครับยุคนี้ผมว่ามันก็เล่นยากตามสถานการณ์นั่นแหละนะครับผมชนะแชงได้ไหมตีบางจังหวะแชงเด้งเลือดนะครับผมรูมไปก็แชงเด้งเลือดอยู่ดีนะครับผมเพราะมันตีเกิน limit แล้วก็ไปเด้งเลือดเขานะก็นี่คือปัญหานะครับผมเวลาเจอแชงจะต้องตัดเลือดให้ได้ก่อนนะครับผมนะแต่ถ้าเขามี skill 2ค่อนข้างลำบากเจอโรเจอร์ง่ายครับอันนี้บอกเลยว่า easy อะ easy เจอตัวอื่นก็ easy แต่ว่าถ้าเจอตัวสถานะนะครับผมแพ้ยับอะตัวนี้ติดฐานะกระจายนะครับผมเจออุตะแพ้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ก็กาง room ไว้ก็จะไม่ตายนะครับมันก็จะเลือดเหลือ1ตลอดเวลานะ ก็ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2ได้นะครับผมนะ เมื่อทำให้ศัตรูไม่เขาเรียกว่าโดนตัดเลือดอะไรประมาณนี้นะครับผม skill 1ค่อนข้างดีนะเป็น ace เลยนะครับผมคือพุ่งโจมตีแล้วก็แรงนะครับตีแชงในตอนติด boost นี่ตายเลยนะแทงตอนติด boost อะแต่ว่า skill 2ค่อนข้างจะไปเด้งเลือดนะครับผมก็เรียกได้ว่าต้องปรับตามสถานการณ์นะในความเล่นยากของเขาอะแล้วปาร์ตี้เล่นคู่กับก๊อตนะครับผม160นะแล้วก็ไปในส่วนของ5 tag เลยทีเดียวนะวันนี้จัดแบบ full จัดเลยฮะ5 tag full damage จัดๆเลยนะครับผมก็ถ้าคุณ ชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วไปชมเลยดีกว่ารอบบุกฮะ หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ID เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ID ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ก็มาแล้วครับผมนะกับรอบุกถล่ม onigashima boost 3นะครับผมของน้องป้อมนะค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผมนะต้องบอกนะครับผมอัดคลิปเนี่ยผมชอบเจอตัวแบบไม่ใส่เหรียญนะผมไม่รู้เป็นไรนี่จิ้มไปก่อนนะครับผมตัดเลือดไปแล้วโรจวย เรียบร้อยครับโดนปาดขาหมูด้วยนะแต่ว่าถึกนะตายไปแล้วกดโกนะอุ๊ย โดนอะไรวะเนี่ยโดนลูฟี่ฮะมังกี้ดีลูฟีดไม่เอานะโอ้อาคาว่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็น อาคาน่าจะรับมือยากเพราะเราใกล้ตายนะ ดูดิฮะ ชอบเจอตัวไม่ใช่เหรียญไม่รู้เป็นไร ขอตัดเลือดทิ้งนะนี่ไงตัดเลือดแล้วเราจะเด้งเลือดนะแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับผมงั้นก็ skill room ไปเฮ้ยโอ้โห แม่มาตามมาไวจังเลยอึ๊บหลบออกมาครับตีตีตีสวนไม่ได้ตีขอบใจ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะตัดเลือดมันนะนี่เรียบร้อยครับผม ใช้โอกาสหลอยนะครับผมสะพานนี่เป็นประโยชน์นะเดินถอยออกมานิดนึงอะ ทีมตึงนะครับผมเพราะว่าฝั่งเรามันมีตัวไม่ใส่เหรียญด้วยนะตัวหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าลืมหรือว่าอะไรเลเวล60ด้วยนะ ก็รับมือยากนิดนึงรูมไปก่อนนะ ตายไหมนิดเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะแถไปกับสะพานนะครับแถไปกับกำแพงนี่ไงเรียบร้อยครับผม แถไปกับกำแพงยะโอ้โห โดนชกหน้านะครับ โรเจอร์เดี๋ยวลงมาก่อนจะตายนะครับเราจะติดบูธพอดีนะผมฟังดูฝั่งนู้นนี่โรเจอร์เพียบเลยฮะ รู้ไหมก่อนนี่โดนไป10,000 กว่าครับผมเดี๋ยวเราติดบูธนิดนึงฮะ โอ้โมเน่โมเน่จะเข้าไปเพื่ออะไรนี่โอ้โหไม่โดนนะครับผมโอเคหลบได้ฮะดอสมินไปนี่ไงเรียบร้อยนะครับผมโรเจอร์บอกแล้วเจอโรเจอร์ค่อนข้างที่จะ easy นะถ้าอยู่ใน room นี่ตีแป๊บเดียวแตกนะครับผมถ้าเขาไม่มีโค้ยนะแต่เขามีโค้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคยืนซ้อนกันไปเลยเพื่อนเดี๋ยวผมจะสะบัดกิฟฟอนยัดหน้าไปเรียบร้อยครับผม30,000นะไม่ต้องติด boost เรียบร้อยโดนไปอีก10,000 กว่านะครับผม เถื่อนเถื่อนเลยโอ้โหอาคาว่ะอาคาแล้วมือยากนะครับตัวนี้โดนอาคาอยู่นะต้องจังหวะแม่นๆนิดนึงอะ โอเคใจเย็นนะครับผมใจเย็น เดี๋ยวเราค่อยฆ่าอาคาอู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โหเพียบเลยฮะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงฮะรอจังหวะนิดนึง โอเคแชงคูสนี่ว่าได้ข่าวแชงคูสโอ้ตาย ดันพุ่งไปจังหวะไอ้สเน็กแมนพอดีนะครับผมพลาดนะพลาด โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยหรือเปล่านะบอกเลยว่าทีมเราไม่ไหวนะครับผมฝั่งนู้นเย็กเพียบเลยนะรับมือยากนิดนึงโอเค ขออนุญาตเล่นก่อนนิดนึงนะนี่ไงโดนไปก่อนโหฟรีบุกเอ้ยฟรีบุก โอ้โหแพ้ไปนะครับผมเล่นเต็มที่แล้วกดขำด้วยนะทีมมันคนละระดับนะ สู้ยากนิดนึงนะครับผมมีตัวไม่ใส่เหรียญด้วย ก็ยังอยู่กับดาว onigashima อีกเช่นเคยนะครับผมมาอยู่กับลอบุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกลางนะครับผมเดี๋ยวก่อนใจเย็นสวยมากเพื่อนเฮ้ยโรเจอร์ทำไรอะ <laughs> โรเจอร์นะผมเป็นบอทว่าผมไม่แน่ใจนะเมื่อกี้เหมือนเขาหลุดนะโอเคงั้นยึดทมินไปก่อนอุ้ย โดนในส่วนของเบนเบคแมนนะ เบนแมนเก่งอยู่นะเก่งอยู่นะมันปวดนะครับผมโอเคเราอาจจะฆ่าไม่เยอะแต่นี่ไงจิ้มหน้าไปก่อนนะครับผมนะ ถอยมา โอเคเราไปยึดตรงนี้ก่อนครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราชนะด้วยธงนะครับไม่ใช่เน้นคิวอย่างเดียวโอ้โหฝั่งนู้นโดนนะ ธงนู้นโดนนะเรารีบยึดคืนก่อนนะเพราะเดี๋ยวเขายึดได้นะครับผมปั๊มเรียบร้อยนะโรเจอร์ด้วยเดี๋ยวเราไปฆ่ามันก่อนนะ ได้แกแสบมากแกยึดธงอย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้โหไดมันเต้ใช้ได้ครับผม skill แม่นอยู่ขอรุมดักไว้ก่อนนะ โอ้หนีเลยฮะหนีเลยฮะ หนีเลยฮะรอจังหวะนิดนึงเดินโยกให้เขาจังหวะหันละอ้าวหันข้างครับผมมองไม่เห็นละสิผมแทงหน้าไปก่อนนะ <laughs> skill เดียวแตกเลยนะครับโรเจอร์นะ ค่อนข้างแรงนะครับรอบุกตัวนี้นะเพราะว่าซับหนาด้วยนะครับ โอเคขอลงมาเพื่อมาเคลียร์ทางตรงนี้ก่อนโอ้โหแชงฝั่งเราค่อนข้างตึงนะ ฆ่ารัวๆเลยนี่ไงโดนไปก่อนนะเราติด boost นะครับจังหวะติด boost นี่บอกเลยว่าอย่าบวกนะควรจะถอยก่อนนะครับเมาโก้งั้นก็ skill ยัดไปก่อนโอ้โหแม่ไม่โดนนะครับขอฆ่าได้ไหมอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันขอลาดไปเลยนะครับรำคาญนะครับผมแม่ แย่งกันอยู่นั่นแหละ นะโอเคฝั่งนู้นเขาจะติด boost เหมือนกันนะครับเขามีลูฟี่นะตัวนี้โดนลูฟี่อยู่นะครับต้องระวังนิดนึงนะ ไดมันเต้ผมใกล้ตายแล้วนะผมจะรีบเข้าไปบวกกับไดมันเต้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอ skill นิดนึงรอ skill นิดนึงแล้วก็สะบัดหน้าไปเรียบร้อยครับผมขอรุมดักไว้ก่อนนะเดี๋ยวโดน skill นะครับผมนี่ตีสวนได้ตีสวนได้นะตีสวนได้นะอย่านะอย่านะมีดาบนะมีดาบนะอย่านะมีดาบไงตายนะครับผม <laughs> แหมมือเปล่าจะมาสู้กับดาบได้ยังไง โอเคเมากวยนะครับผมเมากวยอู้เลลี่ก็ตีไม่ค่อยเข้าอ่ะงั้นผมขอ skill เลลี่เหมือนรู้นะเหมือนรู้นะ เหมือนรู้จะให้ skill ยัดนะครับผม โอเคฝากด้วยนะเลลี่โอ้โรเจอร์ตัวนี้ยึดธงแกตายนะบอกก่อนเพราะเราติด boost งั้นก็รูมเรียบร้อยครับผม 30,000 โอ้โหอย่างตึงนะ อย่างแรงนะแมตช์นี้จริงๆก็เพื่อนน่าจะแบกนะครับผมเพราะว่าเราแบบว่ามีแชงแบกช่วยนะครับเบนเบคแมนอู้ติดใบนะ ติดใบเฉยนะ5ธงได้ไหมอ่ะได้ไหมอุ้ยโดนนะแมตช์ skill ไม่น่าทันหรือเปล่า ไม่น่าทันหรือเปล่านะครับผมโอเคให้ไปอะเพราะเวลาจะหมดแล้วเบนเบคแมนยังไงแกก็ไม่ทันหรอก โอเคตีไปฮะ รอตี2จังหวะดีนะครับโอเคชนะไปอะแมตช์นี้บอกเลยว่าทีมมีแชงนะครับค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ MVP นั่นเป็นของแชงคูสเช่นเคยครับผม และก็แมตช์สุดท้ายนะครับผมยังอยู่กับด่าน onigashima นะครับผมเพราะคุณเล่นเป็นลอบุกนะครับมันก็จะล็อกด่าน onigashima ให้คุณนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โม้ไปงั้นนะ โอ้แชงมานะแชงมากระโดดนี่ก็หลบได้นะครับผมแล้วก็รุมดักไว้ก่อนนะ สะบัดหน้าไปเฮ้ยระวังเพื่อนเดี๋ยวมันจะดอทนะมันยังไม่ดอทนะครับผมให้เขาดอทมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปนะเข้าไปตีรัวๆตีรัวๆแลกไปเรียบร้อยครับผมแลกไม่คุ้มหรอกน้องชายยึดไปฮะแวบ โอเคครับบอกเลยว่าแรงจัด ใช้กำแพงไอเทียนใช่ไหมโอเคครับมีแชงวิ่งมา ต้องระวังฮะโอเคโดนไปอยู่ฮะเอ้ยโอ้โหจะเอากลางเหรอเพื่อน งั้นขอรูมอีกหนึ่งทีครับผม10,000 กว่านะครับสีแพ้ทางบอกเลยว่าโดนแน่ๆ โอ้แชงตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทป่ะนะครับนั้นก็ยัดไปนะครับผมนะเพลงดาบ สายฟ้านะครับผมเรียบร้อยอะ <laughs> เรียกชื่อมั่วซั่วไปหมด <laughs> นะครับความอินนะเรียกขึ้นอยู่กับความอินของเกมอะ โดฟาเล่นดีนะครับผมชอบนะโดฟาคนนี้นะมาเข้าเรือได้นะครับผมแล้วก็ดอทไปก่อนโชว์ช่ำไปโอ้โหไม่ได้ลัดนะ โอเครีบเยอะเลยเพื่อน เอ้ยแชงเกิดหรือเปล่ามีใครเกิดเปล่าลองระวังนิดนึงนะโอ้มิสเตอร์ทีครับงานง่ายนะผมมิสเตอร์ทีนะอุ้ย โดนอะไรวะ โอ้โหโดน knockback นะครับผมโอเคแชงตัวนี้ช่ำอยู่ฮะระวังนิดนึงระวังนิดนึง งานก็นี่ไงโดนไป 27,000ดิเพื่อนโอ๊ยตาย แหมโดนคิเนมอนนะครับก้าวปอกดับแดงเว้ย แหมเสียชื่อนะครับผมโดนคิเนมอนเป็นไปได้อย่างไรนะครับไม่ค่อยเจอใน rank เท่าไหร่นะแต่พอเจอแล้วก็ทำตัวไม่ถูกนะครับผมงั้นก็เลียดไปตามกำแพงนี่แหละ <laughs> มันจะโดนนะครับผมมันจะเลียดตามกำแพงนะ อ้าวเฮ้ยทำเพื่อนเหรอทำเพื่อนเข้ามาดิแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามาดิก็โอ้โหโดนนะผมไม่เด้งเลือดเลยนะ ตายนะครับผมอ้าวทำอย่างนี้อุยแต่เขาติดบูต้องระวังนิดนึงฮะ เขาติดบูอุ้ยมันแทงแน่มันแทงแน่มันแทงแน่งวดนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่คนละแทงนั่นไง ตายไปดิแลกกันไปได้นะครับผมแค่หันเป้าไว้ตรงแค่นั้นเองฮะ มิสเตอร์ทีโอ้โหลูฟี่ไหวปะนะจะสู้มิสเตอร์ทีไม่ได้เชียวหรือ เดี๋ยวรอกันนะครับเขาจะมีเคาน์เตอร์หรือเปล่าฮะโอเคไม่มีนะมันยึดเลยฮะชนะไปใสๆไปฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผมน่าจะจบฮะตานี้น่าจะจบสวยครับผมโอเคก็คุณชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ทำคลิปไหนบูธตัวไหนบูธ3อีกก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามาแล้วกันนะครับผมจะหามาให้ได้นะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ